เอาไป
โอเคครับพร้อมครับ
ครับวันนี้พามาในส่วนของผู้เสียหายถูก สองมิจฉาชีพพี่น้องนะครับ ฉ้อโกงในรูปแบบการเอาตกแต่งบัญชีทรัพย์สินของบริษัท แล้วนำไป ขึ้นใน crowdfunding ของบริษัทแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นเมื่อหลอกผู้ก็เสียหายได้แล้ว บางคนเสียหาย50,000 100,000 1 ล้าน แล้วแต่ว่าเขาจะเสียเท่าไหร่ เมื่อได้เงินไปจำนวนบางคนได้เปิดจาก200,000เนี่ย เขาก็ผ่อนคืนมาแค่4 งวด งวดละหมื่น งวดละหมื่นหลังจากนั้นแล้วเขาก็หายไปเลย ไม่สามารถติดต่อกลับอีกเลย แล้วก็ปล่อยให้เขาว่าถูกฟ้องแพ่ง และเขาเชื่อว่าทนายเขาเก่งเขาบอกว่าถ้าเป็นคดีแพ่งจะไม่สามารถเอาผิดได้ แล้วกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามีผู้เสียหายคนอื่นโดนด้วย เขาก็เลยไม่รู้จะพึ่งใคร เมื่อวันหนึ่งผมมาตรงนี้แล้วรวบรวมผมออกมา มันเลยกลายว่ามันไม่ใช่คดีแพ่งแล้ว เพราะมันเกิดกับผู้เสียหายจำนวนมาก เป็น pattern เดียวกัน เป็นการ หลอกลวงในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดฉ้อโกงแบบเดียวกันหมด เขียนบทเขียนสคริปต์เหมือนกันทุกอย่าง ดังนั้นแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าฉ้อโกงประชาชน นำซ้ำเมื่อนำเงินที่ฉ้อโกงประชาชนไปได้แล้ว ก็ไปทำการฟอกเงินซื้อเหรียญดิจิทัล โยนไปให้กับ
พิยุทธ เอานู่นก่อนเอานู่นก่อนเอานู่นก่อน
โยนไปให้กับอินฟลูเอนเซอร์คนสวยของเรานะครับ ไหนวะ
อ่ะพูดต่อพี่พูดต่อเดี๋ยวเขาจะ
โอเค ก็มีการโยนไปให้กับ กีกามินนะครับ
นั้นโดนคดีอะไรอ่ะ
ซึ่งเป็น คู่จิ้นของแน็กชาลี ได้ถูกต้องครับ เราก็เลยพาผู้เสียหายมาณจุดนี้เพื่อเอาผิดทั้ง พี่น้องฝาแฝดแล้วก็จีกามิน แล้วก็แก๊งเทาทั้งหมดที่ทำการไลฟ์สดสินค้าเมื่อวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมาครับ ครับ
อ่ะผู้เสียหายพูดหน่อย
ทนาย
ทนายตัวแทนพี่ยืนกลางนะพี่โทษทีครับ
ยิงไม่เลยครับพี่
แทนพี่ก็ครับ
ก็มาเป็น กำลังใจนะแล้วก็มาดู ที่ จะ พาร้อง
อันนี้ก็ขอ
แล้วเสียหายเยอะสุดเท่าไหร่ครับ
ในนี้ใครเสียหายเยอะสุดครับมีใคร200,000 300,000 500,000
ของผม
อ่ะพี่เข้ากลางเลยครับพี่โทษที
400,000
อ่า
พี่ยืนคู่กับทนายเลยอ่ะ
อันนี้มันคนละเรื่องนะเนี่ย
เข้าใจ
มีการปล่อยกู้ไป400,000 บาท แต่ได้กลับคืนมา200,000 บาท ตอนนี้เสียหายอยู่มูลค่า200,000 บาทครับผม
แล้วกลุ่มผู้เสียหายมีทั้งหมดกี่คนครับตอนนี้ที่รวมกันได้
ผู้เสียหายทั้งหมดน่าจะประมาณ เกือบ100 คนครับผม แต่วันเนี้ยมาก็น่าจะประมาณเกือบ20 คนจาก66 ท่านนะครับ มาวันนี้ประมาณ20
ครับแล้ว
กว่าท่าน
มูลค่ารวมอะครับ
มูลค่ารวมประมาณ ก็เหลือรวมเหลือคงค้างจาก 40 ล้านจะเหลือประมาณ 20 ล้านครับผม
อ่า ครับไอ้นิ้งถามต่อไหม คือถามว่ารวม 40 ล้านแล้วตอนนี้
มารู้ตัวตอนไหนนะครับว่า
มูลค่ารวม
คือหลังจากเขาจ่ายไปครึ่งหนึ่งอะครับ เขา จากตอนแรกอะ4 งวด แล้วเขาจ่ายไปครึ่งหนึ่งแล้วเขาบอกว่าซัพพลายเออร์มีปัญหาเขาเลยขอขยายเวลาเป็น12 งวด แต่พอขยายเวลาแล้วเขาก็ยังไม่ชำระ จนสุดท้ายไม่สามารถติดต่อได้ ก็เลยไปไกล่เกลี่ยกันในชั้นศาลครับผม
แล้วก็พอหลังจากที่ไกล่เกลี่ยแล้ว พอไกล่เกลี่ยแล้ว ก็ไม่จ่าย พอไม่จ่ายก็ติดต่อไม่ได้อีก เสร็จแล้วก็มีการไปก่อเหตุ หลอกลวงผู้อื่นอีก แล้วนำเงินทั้งหมดน่ะไปโยนเป็นเหรียญให้กับคนคนนี้ ชื่อกามินนะครับเขาชื่อกามินนำเงินเสียหายผู้เสียหายทั้งหมดไปโยนให้คนนี้นะครับ กามินคนนี้ และคนนี้คืออยู่ในกระบวนการของการฉ้อโกงประชาชนทั้งหมดและก็กระบวนการฟอกเงินทั้งหมดที่จะร้องเอาผิดด้วยนะครับ รวมทั้งคนดังทั้งหลายแหล่ที่ มีส่วนช่วย ให้กามินมาดำเนินการฟ้องร้องคนไทยทั้งหมด ก็นำเงินที่โกงประชาชนคนไทยมาฟ้องร้องคนไทยครับ
แล้วกามินเกี่ยวอะไรกับ
เพราะว่าผู้เสียหายผู้ต้องหานะครับ ก็นำเงินที่โกงที่ฉ้อโกงผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ย ไปรวมกันแล้วก็ถ่ายเท ในรูปแบบของเหรียญ TikTok นะครับ เหรียญยูนิ TikTok โยนไปที 20 ล้านภายในวันเดียว โยนไปทางนั้น พอโยนไปเสร็จแล้ว ก็บินไปหากามินที่เกาหลี คาดว่าน่าจะไปแบ่งจัดสรรปันส่วนกันในส่วนนั้นครับ
ขับรถ
แล้วก็มีการเอากามินมาเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาสินค้าอาหารปลอมอีกเอามาหลอกลวงคนไทยอีกครับ ก็คือคนนี้ร่วมมือกับคนไทยในการหลอกลวงคนไทยเป็นพรีเซนเตอร์ขายโฆษณาอาหารปลอมและนำเข้าสินค้าที่หลบหนีศุลกากรเข้ามาด้วยครับ
นิ้งต่อไหม
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผู้เสียหายทั้งกี่คนได้ครับรวมมูลค่า
ทั้งหมดนะครับเฉพาะชุดนี้ผมแยกมาในส่วนของกลุ่มผู้ลงทุนนะครับในหุ้นกู้เรียกว่ากลุ่มผู้ลงทุนหุ้นกู้ ผมแยกมาส่วนนี้ จะมีส่วนที่ถูกหลอกยืมเงินด้วยเจ้าของบริษัทสองพี่น้องนะครับพึ่งไผ่หลอกยืมเงิน ลูกน้องในบริษัทตัวเอง หลอกยืมเงินหลอกขายของและไม่ส่งของส่งบ้างไม่ส่งบ้าง หรือส่งของที่ไม่ตรงปกมาให้ตรงนั้นแจ้งความไปแล้วครับแจ้งความที่กองปราบแล้วชุดหนึ่งส่วนชุดของวันนี้คือชุดที่โดนตกแต่งบัญชีแล้วเอาไปแปะ บนบริษัทคราวด์ฟันดิ้งแห่งหนึ่ง แล้วเอาเงินเข้าไประดมเงินเข้าไปแล้วก็ไม่มีการจ่ายเงินคืนให้เขา จ่ายแต่จ่ายบางส่วน สมมติได้หลอกไปได้400,000เนี่ยจ่ายแค่กลับไปเขาแค่แสนกว่าแล้วก็หายไปเลยแล้วปล่อยให้บริษัทคราวด์ฟันดิ้งฟ้องทางแพ่ง โดยที่เขานึกว่าคนเหล่านี้มีผู้เสียหายแค่คนเดียวพวกคนเหล่านี้ก็นึกว่าเขาเสียหายแค่คนเดียว เขาก็ไม่รู้ว่าใครเสียหายบ้าง จนมาวันหนึ่งเรื่องมันแดงขึ้นมาพวกเขารวมตัวกันได้สามารถจับพวกเขามารวมตัวกันได้ ก็เลยรู้ว่าไม่ใช่เขาที่โดนเท่านั้นครับ เขาโดนกันหมดแล้วก็โดนจากพี่น้องฝาแฝดคู่นี้และพี่น้องฝาแฝดคู่นี้ก็เอาเงินที่หลอกพวกเขาเหล่านี้ ไปสนับสนุนให้สร้างหนังซีรีส์เรื่องหนึ่ง และสนับสนุนให้กับกามิน มาดำเนินการฟ้องร้องคนไทยและสนับสนุนให้กามิน ร่วมก่ออาชญากรรมระหว่างประเทศนะครับโดยการหลอกขายสินค้านำเข้าสินค้าหลบหลีกหนีศุลกากรและก็นำสินค้า ที่ปลอมมาขายให้คนไทยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2567 ครับ
คุณ
แล้วทำไมวันนี้ถึงมาแจ้งขนาด
สอบเคสอะไร
คดีเกิดขึ้น
คดีเกิดแต่หลายท้องที่มากครับหลายท้องที่ทีนี้เราจะวิ่งแจ้งแต่ละท้องที่มาถ้าผู้เสียหายเป็นเพียงเดียว ตำรวจจะบอกว่าคดีแพ่งทันที และตำรวจก็จะไม่ช่วยผู้เสียหาย ดังนั้นแล้วเราจะเริ่มตั้งแต่ต้น นำผู้เสียหายทุกคนมารวมกันณจุดนี้
ไวอยู่แล้วบาง
เพื่อให้รู้ว่าผู้เสียหายมีจำนวนมาก
วิ่งตึ๊บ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 เลย
ไม่ใช่คดีแพ่งเท่านั้น นี่คือคดีฉ้อโกงประชาชน และนำไปฟอกเงิน ผู้เสียหายที่ผ่านมาต่างคนต่างแจ้ง เขาก็นึกว่าแค่ ทางแพ่งอย่างเดียวนะครับ เขาเรียกทางแพ่งอย่างเดียว โดยที่ตำรวจ ไม่บอกว่าให้ไปแจ้งต่างคนต่างแจ้งอย่างนี้สุดท้ายมันก็แพ่งอยู่นั่นแหละครับขนาดเขาไปกองปราบก็ยังบอกว่าแพ่งเลยนะครับ จากนั้นแล้วผมพามาตรงนี้เพื่อให้รู้ว่ามีผู้เสียหายเยอะ มันไม่ใช่ที่คุณจะปั่นว่าเป็นแพ่งแล้วนะเขาก่อเหตุซ้ำๆอยากให้ตำรวจนะครับ รู้จักใช้พิจารณาดุลพินิจด้วยมาช่วยเหลือประชาชนด้วยครับไม่ใช่ประชาชนไปช่วยเหลือประชาชนเองอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ